สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
อยู่ดีๆก็มีหมายเรียกจากกองทัพมานะครับ ถ้าใครที่กำลังเจอแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังเจอแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมจะมาบอกว่าเขาเรียกเพื่ออะไรนะครับผมสำหรับใครที่โดนหมายเรียกแบบนี้นะครับหนึ่งคือกรณีที่เขาจะเรียกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด4กรณีด้วย อยู่ดีๆก็มีหมายเรียกจากกองทัพมานะครับ ถ้าใครที่กำลังเจอแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังเจอแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ คือ อันนี้จะเป็นจดหมายจากกองกำลังพลสำรองและการสัสดีนะครับผม เขาส่งมาให้เรา เพื่อให้เรา กลับเข้าไปฝึกนะครับ วิชาทหารหรือจะเป็นการเรียกรวมพลเพื่อตรวจความพร้อมนะครับสำหรับใครที่ เคยเป็นทหารกองประจำการมาก่อน หรือ อาจจะไม่เคยเป็นมาก่อนก็ได้ อาจจะเรียนรอดอมา ก็อาจจะโดนเรียกไปฝึกก็ได้ ทีเนี้ยผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมเขาถึง อยู่ดีๆถึงเรียกเรากลับเข้าไปในค่ายทหารทำไมอยู่ดีๆถึงมีหนังสือมาหาเราแบบนี้เราทำอะไรผิดหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ กองกำลังพลสำรองและการสัสดี อย่างของผมเนี่ยจะเป็น กรมกำลังพลของทอนะครับของกองทัพอากาศ ผมเนี่ยเคยเป็นทหารกองประจำการหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นทหารกองประจำการในสังกัดกองทัพอากาศมาก่อนผมอยู่1ปีนะครับ ทีนี้พอผมปลดประจำการออกมาแล้วทำมาหากินทำงานเอกชนตามปกติบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วมีลูกรับราชการหรือบางคนไปต่างประเทศแล้วก็ตามสถานภาพของเราเนี่ยจะเปลี่ยนจากทหารกองประจำการเนี่ยมาเป็นทหารกองหนุน ก็จะเรียงตามลำดับอายุว่าเป็นประเภท1ประเภท2อะไรก็ว่าไปลดหลั่นตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ย กฎหมาย ฉบับเนี่ยออกมาเพื่อเรียกพวกเรานั้นให้กลับเข้าไปฝึกวิชาทหารนะครับ มันก็คือกฎหมายนะครับ มันจะเป็นพระราชบัญญัติ กองกำลังพลสำรองนะครับ พุทธศักราช 2558 นะครับ คือกฎหมายตัวนี้มีการบังคับใช้มาประมาณ 5-6 ปีแล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าหลายคนนั้นอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ามีพระราชบัญญัติตัวนี้อยู่นะครับ พระราชบัญญัติตัวนี้เนี่ยจะเป็นพระราชบัญญัติที่เอาไว้เรียกกำลังพลสำรองนะครับ ให้กลับเข้าไปอาจจะกลับเข้าไปฝึกวิชาทหาร หรือเรียกเพื่อเช็คความพร้อม หรือเรียกเพื่อภารกิจต่างๆ ที่จำเป็นเร่งด่วนของกองทัพนะครับ ผมจะมาบอกว่าเขาเรียกเพื่ออะไรนะครับผมสำหรับใครที่โดนหมายเรียกแบบนี้นะครับหนึ่งคือกรณีที่เขาจะเรียกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด4กรณีด้วยกันก็คือ1การเรียกเพื่อตรวจสอบนะครับ การเรียกเพื่อตรวจสอบเนี่ยก็จะเป็นการเรียกเพื่อเข้าไปตรวจเช็คกำลังพลสำรองเฉยๆ2เนี่ยจะเป็นการเรียกเข้าไปเพื่อฝึกวิชาทหารนะครับ ก็คืออาจจะเข้าไป ฝึกท่ามือเปล่า อาจจะเป็นตรงพักหันวันถอดหมอบอย่างที่เราเคยฝึกกัน หรืออาจจะเป็นท่าประกอบอาวุธ อาจจะเป็นฝึกการใช้อาวุธ ก็ปืนสั้นปืนยาวอะไรก็ว่าไป แล้วแต่แต่ละหลักสูตรที่กองทัพจะจัดมาให้นะครับ อันที่3เนี่ยก็จะเป็นการฝึกเพื่อเตรียมความพร้อมอาจจะมีการซ้อมป้องกันฐานที่ตั้ง หรือว่าซ้อมรบอะไรก็ว่ากันไป ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ข้อมูลเชิงลึกมากเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าแต่ละเหล่าทัพเนี่ยมีการฝึกกันยังไงบ้าง อันสุดท้ายจะเป็นอันที่4นะครับ เรียกเพื่อการระดมพล อันเนี้ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ อันที่4เนี่ยจะเป็นเกิดขึ้นในสภาวะที่มีสงครามนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าทหารประจำการที่ประจำการอยู่ออกไปรบจนหมดแล้วบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมาก เขาอาจจะต้องใช้ ทหารกอง หนุนที่ปลดมาแล้วเนี่ยเรียกกลับเข้าไป ในยามศึกสงคราม แล้วก็ เป็นเวลาที่ประกาศกฎอัยการศึก ก็อาจจะถูกเรียกในกรณีนี้เช่นกัน ก็จะมีทั้งหมด4กรณีนะครับที่มีการเรียกเกิดขึ้น แล้วถามว่าใครที่เป็นบุคคลที่จะอยู่ในกองกำลังพลสำรองที่จะถูกเรียกบ้างตรงนี้หลายคนสงสัย เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกเรียกนะครับ อย่างรุ่นผมเนี่ยก็จะมีหลายคนที่ถูกเรียก บางคนก็ไม่ถูก บางคนก็ถูก เดี๋ยวผมจะมาบอกหลักเกณฑ์ว่าทำไม หรือเขามีหลักเกณฑ์ในการเรียกยังไงบ้าง เพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อคนวงกว้างนะครับ บางคนเนี่ยมีลูกมีครอบครัวแล้วมีภาระต้องดูแลต้องถูกเรียกกลับเข้าไป บางคนเนี่ยไม่ได้อยู่ภูมิลำเนาเดิมนะครับ ไปอยู่ที่อื่น ย้ายไปตามแฟนหรือว่าย้ายไปทำงานที่อื่นแล้วเขาไม่ได้อยู่ในละแวกนี้ ก็อาจจะได้รับหมายเรียกนี้เหมือนกันนะครับ เรามาดูบุคคล 5 ประเภทนะครับ ที่จัดอยู่ในกองกำลังพลสำรองนะครับ ที่อาจจะถูกเรียกได้นะครับ มีใครบ้างนะครับ 1 ก็คือมี นายทหารสัญญาบัตรนะครับ ที่ลาออกจากราชการไปแล้ว หรืออันนี้สำคัญนะรอดอปี 5 คุณอย่าคิดว่าพวกคุณจะรอดนะ คุณเรียนรอดอเรียนรักษาดินแดน คุณไม่รอดนะครับ คุณถูกจัดอยู่ใน ทหาร กองหนุนหรือกองกำลังพลสำรองเหมือนกันนะครับ ข้อที่2นะครับ ทหารชั้นประทวนนะครับ ที่ลาออกจากราชการหรือรอดอปี 3นะครับ ไม่รอดเหมือนกันนะครับ เรียนรอดอก็ไม่รอดครับ อันที่3นะครับจะเป็นประเภทของพวกผมก็คือทหารกองประจำการนะครับ ที่เคยรับราชการมาแล้วไม่ว่าจะเป็น6เดือน1ปี2ปีก็แล้วแต่นะครับ แล้วปลดออกมาเป็นทหารกองหนุนประเภทที่1หรือ2เนี่ยไอ้กลุ่ม3เนี่ยผมคาดว่าโดนเยอะสุดนะครับ เพราะว่า ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนด้วยแต่คิดว่ากลุ่มที่3เนี่ยน่าจะโดนมากที่สุด กลุ่มที่4ทหารกองหนุนที่ไม่ใช่ทหารกองประจำการ ตรงเนี้ย สำคัญนะครับ หลายคนคิดว่าตอนที่เราไปจับใบดำใบแดงนะครับ เราจับได้ใบดำถูกไหมไม่ได้เป็นทหารแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ถูกจัดอยู่ในกองกำลังพลสำรองนะครับ ผมขออธิบายอย่างนี้ก่อนชายไทยที่มีสัญชาติไทยทุกคนนะครับมีสถานภาพเป็นทหารนะครับ มีอยู่3สถานภาพก็คือทหารกองเกิน ก็จะมีอายุตั้งแต่17ปีตั้งแต่วันที่เราไปรับสด9มั้งครับที่สัสดีอำเภอถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณจะถูกขึ้นเป็นบัญชีทหารกองเกินเอาไว้จนถึงอายุ21พอถึงอายุ21ปุ๊บคุณไปตรวจเลือกไปจับใบดำใบแดงนั่นแหละ ถ้าคุณจับได้ใบแดงคุณก็จะถูกเข้าไปอยู่ในทหารกองประจำการ แต่ถ้าคุณได้ใบดำคุณไม่ติดทหาร ไม่ใช่ความว่าคุณจะรอดนะครับคุณก็จะถูกจัดอยู่ในพวกที่เป็นกองหนุน ก็ลดหลั่นลงไปตามอายุประเภทที่1ประเภทที่2ก็ว่าไปตรงนี้ผมไม่ขอบอกรายละเอียดนะครับเพราะผมก็ไม่ชัดเจนตรงนี้เหมือนกันเดี๋ยวข้อมูลจะคลาดเคลื่อนเอาเป็นว่าคนที่ไม่ได้เป็นทหารก็มีสิทธิ์ที่จะถูกเรียกได้นะครับ ก็คือ ทหารกองหนุนที่ไม่ใช่ทหารกองประจำการ คนที่5นะครับอันนี้พิเศษหน่อยเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางคุณอาจจะเป็นแพทย์หรือว่าเป็น ผมไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นอาชีพที่มีความสามารถเฉพาะทางมากๆที่กองทัพมีความต้องการณขณะนั้นนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนที่กองทัพต้องการบุคลากรแบบนั้นน่ะมาช่วยงานกองทัพแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจด้วยนะครับในบางทีถ้าเกิดสภาวะสงครามขึ้นเขาอาจจะ ทุกวันนี้มันสู้กันด้วยไซเบอร์เนาะมันอาจจะขาดพวกแฮกเกอร์หรือขาดโปรแกรมเมอร์เก่งๆเขาอาจจะเรียกคุณก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นบุคคล5ประเภทที่ถูกจัดอยู่ใน ทหาร กองกำลังพลสำรองนะครับผม เริ่มยาวแล้ว ถ้าไม่ไปมีความผิดไหมมีความผิดนะครับถ้าไม่ไปตามหมายเรียกมีความผิดแต่เขาไม่ได้แจ้งนะครับว่าความผิดนั้น จะมีโทษสถานใดนะครับจะเป็นอาญาหรือเปล่าหรือจะเป็นถูกลงโทษแบบไหนผมไม่ทราบนะครับเพียงแต่ ในวิดีโอของกองทัพเนี่ยออกมาให้ข้อมูลว่าความผิดจะขึ้นอยู่กับ ระดับในการเรียกแต่ละครั้งถ้าเขาเรียกเฉพาะตรวจสอบกำลังพลเฉยๆมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากเราอาจจะไม่ได้โดนโทษอะไรแต่ถ้าเรียกเพื่อระดมพลเพื่อการสงครามเพื่อในเวลาที่มีการประกาศกฎอัยการศึกถ้าเราไม่ไปอาจจะมีโทษรุนแรงกว่าการเรียกระดมพลหรือว่าเรียกเพื่อตรวจสอบรายชื่อธรรมดาก็เป็นได้นะครับตรงนี้เขาไม่ได้ระบุโทษไว้ชัดเจนแต่บอกว่ามีโทษนะมีความผิด ไม่ไปก็โดนเหมือนกัน อันนี้สำคัญ แล้วถ้าไปคุณจะได้สิทธิประโยชน์อะไรเขาก็บอกว่าคุณจะได้คะแนนพิเศษถ้าหากคุณสอบเข้ารับราชการทหารได้สิทธิ์รักษาพยาบาล ได้ ส่วนคนที่ทำงานประจำอย่างผมอย่างเงี้ย นายจ้างก็จะได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษ ของกองทัพผมก็ไม่ทราบว่าจะได้อะไรเหมือนกันนะครับต้องไปดูว่ากองทัพเขาจะให้แรงจูงใจกับสถานประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจอะไรยังไงบ้างเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการที่คุณเรียก กำลังพลสำรองเข้าไปบางคนเขาปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ในองค์กรต่างๆในบริษัทต่างๆเขาอาจจะเป็นระดับหัวหน้างานระดับผู้จัดการที่มีความสำคัญในงานนั้นๆแล้วอยู่ดีถูกเรียกเกณฑ์กลับเข้าไปเนี่ยผลกระทบต่อนายจ้างหรือบริษัทเอกชนหรือคนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยย่อมเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ทางรัฐหรือทางกองทัพเนี่ยจะมีการชดเชยยังไงบ้าง จะบอกว่าไปปฏิบัติราชการไหมแล้วในระหว่างนั้นจะมีเบี้ยหวัดเบี้ยเลี้ยงหรือค่าชดเชยอะไรต่างๆในระหว่างที่เขาขาดรายได้ไปแล้วเนี่ยมีให้หรือเปล่า อันนี้สำคัญนะครับอันนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนตั้งข้อสงสัยมากนะครับเพราะว่ามันกระทบต่อชีวิตของผู้ชายไทยทุกคนจริงๆอันนี้ผมอยากฝากไว้นะครับตอนนี้ค่อนข้างยาวแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และกดติดตามเอาไว้นะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับขอบพระคุณมากครับ ครับผมมาขอตอบเม้นต์นี้นะครับผม สำหรับคลิปที่ผมได้ลงไปก่อนหน้านี้ก็คือการเรียกกำลังพลนะครับเข้ารับการฝึกของ ทหารนะครับ ก็จะเป็นของเหล่าทัพต่างๆนะครับที่มีหนังสือมานะครับ ทีเนี้ยถ้าเราไม่ไปเนี่ย มีความผิดไหมนะครับหลายๆคนสงสัยผมทำงานอยู่ดีๆอยู่กับลูกกับภรรยาหรือบางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดไปแล้วอยู่ที่อื่นไปแล้วแล้วอยู่ดีถูกหมายตัวนี้เรียกเราไม่ไปจะได้ไหมคำตอบคือ มีความผิดนะครับมีความผิดตามกฎหมาย มีบทกำหนดโทษนะครับในพระราชบัญญัติ กำลังพลสำรองนะครับหมวดที่5เป็นบทกำหนดโทษนะครับ เขาระบุไว้ว่ามาตรา77เนี่ยกองมาตรา37กับขออภัยกองกำลังพลสำรองผู้ใดนี่หลีกเลี่ยงหรือขัดขืนไม่มาเข้ารับราชการทหารในการตรวจเรียกนะครับกำลังพลสำรองเพื่อตรวจสอบตามมาตรา20เนี่ยตัวเนี้ยมีโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนนะครับปรับ 5,000 นะครับ ไม่เกิน 5,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีโทษเดียวนะครับมีโทษอย่างอื่นอีกถ้าในกรณีที่เขาเรียกเพื่อ ฝึกวิชาทหารหรือฝึกเพื่อปฏิบัติราชการหรือฝึกเพื่อความพรั่งพร้อมจะเป็นการซ้อมรบซ้อมป้องกันฐานที่ตั้งก็แล้วแต่หรือฝึกเพื่อระดมพลในยามศึกสงครามถ้าเป็นกรณีหลังเนี่ย โทษจะสูงขึ้นนะครับก็คือจะมีโทษตามมาตรา 20 ก็คือต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน4ปีนะครับโทษจะแรงกว่า มาตรา 37 คือมาตรา 37 เนี่ยเขาเรียกไปเพื่อการตรวจสอบอาจจะมีการเช็ครายชื่อหรืออัปเดตข้อมูลของทหารกองหนุนให้มันเป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้นแต่ในกรณีหลังเนี่ยถ้าเราไม่ไป ในกรณีที่เขาเรียกระดมพลในยามสงครามในยามประกาศกฎอัยการศึกหรือ เรียกในการฝึกวิชาทหารซ้อมรบอะไรก็แล้วแต่ที่มีระดับ ความสำคัญที่มากกว่านั้นมากกว่าการไปเช็คชื่อเข้าแถวแล้วก็รับเบี้ยเลี้ยงแล้วก็กลับเนี่ยถ้าเราไม่ไปตรงนี้มีโทษติดคุกถึง4ปีเลยนะครับ แล้วก็ยังมีโทษขัดขืนนะครับในมาตรา38นะครับก็บอกว่าถ้าเราเนี่ย ตีความง่ายๆว่าเราไปรับราชการในตอนที่เขาเรียกแต่อยู่ไม่ครบกำหนด ก็จะมีความผิดฐานหนีราชการ ตามมาอีกนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาจะใช้วินัยของทหารเนี่ยลงโทษแทนนะครับจะไม่ได้มีเป็นกฎหมาย บทเฉพาะที่ระบุการลงโทษเอาไว้นะครับก็จะบอกว่าให้ถือว่ามีความผิดฐานหนีราชการ ต้องระวังโทษตามกฎหมายอาญาทหารนะครับก็จะเป็นน่าจะเป็นศาลทหารนะครับตัดสินไปในส่วนของหัวข้อนี้ครับผมประมาณนี้ครับว่า สำหรับใครที่สงสัยว่าถ้าเราได้รับหมายอันนี้แล้วไม่ไปเนี่ยมีความผิดหรือเปล่าประมาณนี้ครับขอบคุณครับ มีน้องๆนะครับหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจถึงสถานภาพของการเป็นทหารนะครับบางคนคิดว่าตัวเองเรียนรด.แล้วเรียนรักษาดินแดนแล้วเนี่ยจะไม่ได้เป็นทหารนะครับ ผมขอตอบว่าเข้าใจผิดนะครับยังมีหลายคนที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับสถานภาพการเป็นทหารของตัวเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแบบรวบรัดและก็ให้เห็นภาพชัดเจนจะได้เข้าใจตรงกันโดยเร็วที่สุดนะครับ ชายไทยนะครับจะมี สถานภาพทางทหารเนี่ยอยู่3สถานภาพด้วยกันก็คือทหารกองเกินทหารกองประจำการและก็ทหารกองหนุนนะครับจะมีอยู่3สถานภาพนะครับจำไว้ดีๆ ตั้งแต่วันที่เราย่างเข้า18ปีนะครับ ย่างเข้า18ปีบริบูรณ์เนี่ย เราจะต้องไปสัสดีอำเภอหรือภูมิลำเนาที่เราอยู่เพื่อไปขอรับสด9นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าไปขึ้นทะเบียนเป็นทหารกองเกินนะครับ ก็คือเราจะได้สด9มา อันนี้จะเป็นสถานภาพแรกสุดที่พวกเราทุกคนจะได้นะครับเขาก็จะเอาเราไปขึ้นบัญชีกองเกินเอาไว้นะครับตามปกติจนถึงอายุ21ปี เราจะได้รับการตรวจเลือกนะครับพูดง่ายๆก็คือเข้าไปจับใบดำใบแดงนั่นแหละครับ ตอนนี้แหละที่ มันจะเปลี่ยนสถานภาพจากทหารกองเกินไปเป็นทหารกองประจำการหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับก็คือถ้าคุณจับได้ใบแดง คุณก็จะได้เข้าไปเป็นทหารกองประจำการก็จะเปลี่ยนเข้าไปสู่สถานภาพที่2นะครับแต่ถ้าคุณจับได้ใบดำนะครับคุณก็จะถูกเปลี่ยนจากทหารกองหนุนนะครับทหารกองเกินนะครับข้ามมาเป็นทหารกองหนุนเลยนะครับก็จะเข้าสู่สถานภาพที่3นะครับทีนี้คนที่อยู่ในทหารกองประจำการก็คือเป็นทหารเกณฑ์ เขาก็จะมีคุณวุฒิอาจจะเรียนปริญญาตรีเรียนปวสเรียนปวชก็จะมีคุณวุฒิต่างๆที่เราสามารถขอผ่อนผันให้มันลดระยะเวลาลงมาได้อย่างเช่นถ้าคุณเรียนจบปริญญาตรีหรือปวสอนุปริญญาตรีหรือเทียบเท่านะครับถ้าคุณร้องขอหรือสมัครเข้าไปเนี่ยอาจจะเหลือระยะเวลาแค่6เดือนนะครับ หรือถ้าบางคนใช้วุฒิม.6 นะครับปวช นะครับหรือเทียบเท่านะครับก็จะเหลือระยะเวลาการรับราชการในทหารกองประจำการแค่1ปีนะครับ แต่ถ้าเราจับใบดำใบแดงแล้วคุณสมบัติคุณวุฒิไม่ถึงนะครับ ก็อาจจะได้อยู่ถึง2 ปีหรือ 1 ปี 6 เดือนนะครับ อันนี้รายละเอียดเดี๋ยวไปศึกษากันเอาเองนะครับ ผมขอพูดแค่นี้ ทีเนี้ยพอเราเข้าใจแล้วว่าชายไทยเนี่ยมี 3 สถานภาพนะครับในการเป็นทหารนะครับ เราก็จะรู้ว่าการเรียนรอดอจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไม่เป็นทหารนะครับ การเรียนรอดอเนี่ยเพียงแต่ช่วยให้เราพ้นจากทหารกองเกินนะครับ ข้ามไปสู่ทหารกองหนุนเลย ไม่ต้องเข้าไปตรวจเลือก เพื่อที่จะจับใบดำใบแดงจับฉลากเข้าไปเป็นทหารกองประจำการนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีคุณสมบัติ ที่เราเรียนวิชาทหารมาแล้ว ไม่ว่าจะรอดอปี 3 หรือรอดอปี 5 นะครับ ทีเนี้ย หลายคนก็ตกใจว่าเอ้าฉันเรียนรอดอมาแล้ว จบมาตั้งหลายปีแล้วทำงานทำการแล้วมีครอบครัวแล้วบางคนอยู่ต่างจังหวัด บางคนไปอยู่ต่างประเทศแล้ว ถ้าเขามีหมายเรียกแบบในคลิปแรกที่ผมอัดให้ดูนะครับ ฉันยังจะต้องกลับเข้ามาอีกไหมนะครับคำตอบก็คือว่ายังจะต้องกลับเข้ามานะครับ แต่เราสามารถแจ้งความจำเป็นกับสัสดีนะครับสัสดีอำเภอหรือคนที่เป็นสัสดีในภูมิลำเนาเรานะครับ คนเนี้ยคือคนที่เราต้องไปติดต่อว่าถ้าเรามาไม่ได้เรามีเหตุจำเป็นอะไรเร่งด่วนไหมนะครับเขาก็จะดูเหตุผลว่าเราสามารถ ผ่อนผันไปได้หรือเปล่า เวลาที่เขาจะเรียกตัวเรากลับก็ไปฝึกนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้รับการ อารุ่มอร่วยอนุโลมได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วงศึกสงคราม หรือว่าไม่ได้อยู่ในช่วงประกาศภาวะฉุกเฉิน หรือกฎอัยการศึกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้น ถ้าใครมีเหตุจำเป็น อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ หรือ เป็นเสาหลักของครอบครัว มีพ่อแม่ที่ต้องดูแลไม่สามารถเข้าไป ตรวจรับการฝึก หรือเวลาที่เขาเรียก กองหนุนเข้าไปได้เนี่ยก็สามารถแจ้งที่สัสดีอำเภอของท่านนะครับ ผมแนะนำให้ไปคุยกับสัสดีโดยตรงนะครับ ถ้าใครมีเบอร์สัสดีก็โทรหาเขาได้เลยนะครับ จะได้ ไม่ต้องมานั่งระแวงว่าฉันจะมีโทษตามมาหรือเปล่า อย่างที่ผมได้อัดคลิปเข้าไปให้ดูว่ามันมีโทษอะไรบ้างนะครับ